เกียงครับ
กรอบๆทุกถุงเลยจ้ะ
ทาหาหมออย่างเดียวบอกอย่าไปเลย ยาก็เหมือนเดิมมาแหละมีอยู่แล้ว
นี่นะคะ
ค่อยแก้เองนะค่อยน้ำมันทาน้ำมันทา
ไข่ บานบาน นกเขา กำลังมี มีหอยตัวใหญ่ด้วย นี่คือน้ำส้มจากแพตตี้นี่คือน้ำส้มจากนะคะ ผึ้งจาก
ไปไหม
น้ำส้มจากไง
เออที่นี่ก็มีขายเนาะ
อืม นี่ไง <coughs> นี่ค่ะลงเรือไปไปแล้วเคยไปแล้ว นี่ค่ะเรือ สุดๆ ทางนี้ เกาะจากต้นจาก นี่นะคะ โน่นไปโน่น นี่คนสวยค่ะ นี่นะคะ อะไรชนชนอะไรชนชน นี่นะคะนุ่นก็เข้าไปทางโน้นนะคะ ไปในบ้าน ลงมาแล้วนะคะ วันนี้ ตลาดน้ำ สิ้นสุดตลาดน้ำ